สวัสดีครับ เจอกับผมเฮียต้อมนะครับNTK Store นะฮะวันนี้มากับเจ้ารุ่นนี้เลยนี่ Super SOCO นะฮะรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น TC Max รุ่นนี้เป็นทรงแบบว่า Big Bike ใครบอกว่าเป็นแฟนของ Big Bike นะฮะรุ่นนี้เลยนะฮะแนะนำนะฮะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขับกลางนะขับเคลื่อนด้วยสายพานเลยนะฮะรุ่นนี้มาที่มอเตอร์ 3,900 วัตต์เลยทีเดียวนะฮะกับมอเตอร์รุ่นนี้จะอยู่ที่72 โวลต์ 45 แอมป์นะฮะระยะทางวิ่งได้100 บวกๆนะฮะ ความเร็วที่ทำได้ของคันนี้นะฮะหน้าไมค์ วิ่งได้อยู่ที่ประมาณ100บวกนะ ส่วน GPS จับได้กันอยู่ที่ 95 ถึง 100 GPS เลยทีเดียวนะฮะกับทรงแบบนี้ดีไซน์แบบนี้นะฮะสวยๆเลยนะฮะรุ่นนี้มีอยู่ 2 แบบ มีแบบล้อซี่ลวดแบบนี้ที่เห็นเนี่ยคือคันตัวอย่างนี้คือเป็นล้อซี่ลวดนะฮะลูกค้านะและอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นในเรื่องของรุ่นล้อแม็ก ล้อแม็กก็สวยนะฮะแต่รุ่นนี้จะขายในราคาที่ 155,000 บาทนะฮะสำหรับรุ่นนี้ส่วนรุ่นล้อแม็กเขาจะเป็นในราคาที่ 105,000 บาทเอ้ย 150,000 ถ้วนนะฮะกับรถรุ่นนี้เลย TC Max นะครับเปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วสวยๆแบบนี้ตรงแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าเท่และสปอร์ตมากๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้ ใครที่มองหารถการใช้งานนะฮะรถเนี้ย ผมบอกเลยว่าเกรดอ่ะค่อนข้างดีขึ้นพรีเมียมขึ้นฮะสวยขึ้นและนะบอกว่าการใช้งานหรือตอบโจทย์ในการใช้งานทั่วไปถือว่าดี มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ระยะทางบอกเลยว่า100บวกเพราะฉะนั้นลูกค้าถามว่าขับขี่ทั่วไปถามว่าใช้งานตามปกติสามารถใช้งานได้เลยนะฮะกับตรงนี้ดีไซน์นี้และการขับขี่ที่แบบนี้นะแบตเตอรี่นี่อยู่ในนี้ สามารถถอดได้นะฮะเอาขึ้นไปชาร์จได้นะใครที่บอกว่าอยู่หอพักไม่สามารถ เอาขึ้นไปชาร์จได้รถคันนี้ตอบโจทย์และตอบ การใช้งานของลูกค้าได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมทดลองขับให้ดูว่าคันนี้ขับดีแค่ไหนความเร็ว GPS ได้เท่าไหร่ตามที่พูดไว้ไหมเดี๋ยวไปดูกับสเปคตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดู body รอบๆกับตัวรถนะใครที่บอกว่าอยากดูเนี่ยสวยแค่ไหนลองดูกันแล้วกันนะครับกับตัวนี้เจ้า TC Max นะฮะลองดู
ถ้าอยากได้จักรยานไฟฟ้าต้อง NTK Store Online สกูตเตอร์ไฟฟ้ารับรองถูกใจรับประกันเพราะเรามีอะไร ไม่ต้องโอนมัดจำเพราะเก็บเงินปลายทางเขาถึงมือเมื่อไรค่อยจ่าย ทั้งจำหน่ายและซ่อมคุณไม่ต้องไปไหน NTK Store Online
เฮียพาลุยจำหน่ายจักรยานไฟฟ้า เพียงแค่คุณลองทักเข้ามา แอดมินพร้อมตอบแน่นอนทุกเวลา มีให้เลือกมากมายมีแบบทุกราคา บริการซ่อม
โอเคนะฮะเดี๋ยวจะทำการทดลองขับเจ้าคันนี้ดูนะครับเจ้า TC Max นะฮะ อันนี้มีโหมดเกียร์ทั้งหมด 1 2 3 นะฮะมีตัว 3 เกียร์เลยนะครับ3ระดับนะแล้วก็มีโหมดตัด จอดแล้วก็โหมด Ready ในการขับขี่นะครับ เดี๋ยวลองดูของ Feeling ในการขับขี่รถรุ่นนี้เป็นไงนะฮะ
ประเทศจำนวนไม่ต้องนับสั่งกับ NTK คุณจะได้ของ
โอเค ออกตัวได้ดีนะครับออกตัวได้ smooth นะ อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งสู่บนถนนดูเป็นไงนะครับ โอ้ อันนี้ขึ้นเกียร์3นะถือว่าดึงนะดึงนะ เฮ้ยใช้ได้เลยนะครับ โอ้อัตราเร่งดีครับอัตราเร่งดี ขับขี่ได้ดีนะถือว่าความเร็วดีมากเลยนะ เบรกยิงดีนะฮะขนาดรถตัดหน้านะเมื่อกี้ <laughs> นะ
ถ้าอยากได้จักรยานไฟฟ้าต้อง NTK Store Online สกูตเตอร์ไฟฟ้ารับรองถูกใจรับประกันเพราะเรามีอะไร ไม่ต้องโอนมัดจำเพราะเก็บเงินปลายทางของถึงมือเมื่อไรค่อยจ่ายทั้งจำหน่ายและซ่อมคุณไม่ต้องไปไหน NTK Store Online
เฮียพาลุยจำหน่ายจักรยานไฟฟ้า เพียงแค่คุณลองทักเข้ามา แอดมินพร้อมตอบแน่นอนทุกเวลา มีให้เลือกมากมายมีแบบทุกราคา บริการซ่อมและจำหน่ายอะไหล่3ล้อไฟฟ้าสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ถ้าอยากได้ไม่ต้องไปที่ไหน NTK นั้นคือเจ้าใหญ่ ส่งทั่วประเทศ มีทุกประเภท NTK Store ออนไลน์โคตรจะเทพ ขับกันเท่ๆเฟี้ยวกันแน่ๆ รีบแชร์เพจนี้ส่งไปให้แม่ มั่นใจคุณภาพตรงปกแน่นอนครับ เพียงสั่งกันเข้ามาแล้วคุณก็รอรับ ส่งมาแล้วทั่วประเทศจำนวนไม่ต้องนับสั่งกับ
โอ้ อ่ะ นะครับก็สำหรับการทดสอบขับเจ้ารุ่นนี้นะฮะ TC Max ถือว่าเยี่ยมเลยนะการันตีนะฮะบอกเลยว่าใครที่อยากได้รุ่นเจ้าโซโก้ Super SOCO นะฮะ TC Max นะฮะทักมาที่เพจได้เลยนะมีจำหน่ายพร้อมนะฮะใครอยากสั่งจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาที่เพจเฮียพาลุยได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผักเพจไปด้วยกับรถรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใครก็มีการ NTK Store มีแต่ลำลำมาที่นี่คุณจะได้แต่ของ